Kimochiii โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรที่ไหนเนี่ยย่านไหนเนี่ย
ที่นี่คือ ikebukuro
ikebukuro
ก็เป็นหนึ่งในย่านช้อปปิ้งที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอผมไม่เคยมา
พามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็เห็นพวกคุณน่ะเดินเหนื่อยแล้วเลยจะพามาดื่มน้ำชาพักผ่อนกัน
อ๋อเหรอ
ดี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 กาแฟได้ไหม
มีหลายอย่างเลยค่ะของกินก็มีเบาๆนะคะ
แล้วร้านนี้ที่จะพาไปนี่เป็นร้านแบบขึ้นชื่อเลยฮะ
รับรองได้ว่าพวกคุณต้องไม่เคยไปมาก่อน
เฮ้ยชอบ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 
ไม่เคยไปมาก่อนแน่นอน
ไม่เดี๋ยวร้านชาเราก็เคยไปนะ
กาแฟผมก็เคยไป
แต่มันเป็นแบบที่พวกคุณแน่นอนไม่เคยไป
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ก่อนจะไปต้องขอขอบพระคุณก่อนครับคุณแดนนี่ครับ
ขอบคุณครับสำหรับ toyota นะครับที่พา
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ พบ vios ใหม่ที่โชว์รูม toyota ทั่วประเทศ All New Vios Have it all.
おはようございます
ที่ไหนเนี่ย
เชิญเชิญมานั่งพักดื่มน้ำชากัน
อ๋อดื่มน้ำชาเหรอ
พักผ่อนพักผ่อน
それではですね、お二人説明させていただきます。当学園は本年度より男女共学となりました、もともと男子校です。で、今日からご一緒にご入学をしていただきますが、よろしいですか？
ก็คือที่นี่ค่ะ แต่ก่อนจะเป็นโรงเรียนชายล้วน แต่ตอนนี้เป็นโรงเรียนสหแล้ว ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเรียนได้หมดเลยที่นี่นะคะ ก็
ไม่ได้มาเรียนมากินชา
นั่นแหละขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
หิวน้ำจะตายแล้ว
โรงเรียนนี้มาเรียนด้วยกันเถอะค่ะ
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียน
นี่ชุดนักเรียนเหรอ
ใช่制服ですかこれ
そうです。みんな制服です。
อ่ะนั่ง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 กินชา นั่งกินตรงไหนอ่ะ
一応こういったテーブルがたくさんありまして、
มีที่นั่งเยอะแยะเลยลองเลือกได้เลย
อ๋ออะไรอะไร
มีการ์ตูนให้อ่านด้วยนะคะ
การ์ตูนเหรอ เอ๋
เอ๊ะ
เอ๋การ์ตูน
ช่างน่าสนใจจริง ๆ เลย
ทำไมไม่มี
เลโกะชวนอะไรเนี่ย
ทำไมไม่มีนางเอกทำไมไม่มีนางเอก เห็นแต่พระเอก
เอาก็เห็นเธอสองคนสนิทกันดูแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจ
เฮ้ย
เอ๋คือเป็นร้านคล้ายๆแบบ host อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ host ค่ะ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นร้านกาแฟที่มีธีมอ่ะ
อะไรกันต่อ
เหมือนกับแบบหนุ่มๆพวกนี้หลุดมาจากในการ์ตูนไง
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเหรอการ์ตูนแบบนี้เหรอ
ก็การ์ตูนที่มีผู้ชายหล่อๆแค่นั้นแหละ อย่าไปสนใจมาก ก็นี่สมมติว่าเหมือนกับทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นนักเรียนม.4 ที่นี่นะคะ ส่วน
ม.4
เป็นรุ่นพี่ม.6 นะคะ ตอนนี้ทุกคนได้เข้ามาเรียนที่นี่แล้วนะคะ ซึ่งค่าเข้าเรียนเนี่ยก็คิดเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 1,200 เยนได้1 drink ค่ะ ถ้าเกิดจะอยู่ต่อ 30 นาทีก็ 500 เยนค่ะ
อ๋อ มีค่าแรกเข้า
ใช่
ค่าแรกเข้านะฮะ
แปะเจี๊ยะ
เอางี้บอกเขาก่อนว่าก่อนจะใช้ก่อนจะมาเรียนหนังสือผมใช้คำเรียนหนังสือแล้วกัน ก่อนจะเรียนหนังสือขอดูโรงเรียนหน่อย ขอเดินดูหน่อย
気分最悪、いつもの教室、あなたはみんなのに。
อึดอัดอึดอัดไงไม่รู้นะขอเดินดูเลย
こういうテーブルの席や、こちらカウンターとか、
รุ่นพี่มีแค่3 คนเหรอ
มีเคาน์เตอร์นะคะ
はい、黒板とかもあったり。
อ๋อ
ก็เป็นโรงเรียนนะคะจะมีกระดานดำด้วย
กระดานดำเหรอ
ね。
ใช่
夜は結構ね、皆さん飲む方も多いんですけど、外の世界で大人であればお酒の提供もしてます。
อ๋อ ใช่ค่ะมีเหล้าด้วยก็คือกลางคืนเนี่ยบางคนเขาก็อยากจะดื่มก็เลยมีคือถ้าเกิดว่าใครที่
อ๋อโรงเรียนนี้เปิดกลางคืนด้วย
ใช่คือถ้าเกิดใครที่
อ๋อ
ในโลกภายนอกโลกแห่งความจริงเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดื่มได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่โลกแห่งความฝันประมาณนั้น
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ผมชอบมุมเนี้ยผมชอบมุมเนี้ยชอบห้องนี้เหลือเกินผมเริ่มรู้แล้วว่าเรโกะตั้งใจจะพาเรามาที่ไหนเป็นการส่วนตัวของเธอ
เฮ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
อ้าวแล้วเอาเรามาทำไมวะ
เราคือส่วนเกินคุณ
ก็เห็นเดินเหนื่อยแล้ว
เราคือส่วนเกิน
นี่คือร้านของเขา นี่คือร้านของเขางั้นเปิดโอกาสให้เขาใช้บริการเรานั่งอยู่ไกล
ไม่หรอก
Service she only
service
こういった
บอก
メニューがありまして、
มีอาหารด้วย
ไม่เอาอ่ะ
こういったものを作ってもらったりだとか、あとは BL メニュー、妄想カップリングポッキー。
อืม BL อ๋อเป็นการซื้อ service ค่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรซื้อ service อะไรอะ
โคเรไคใต้โอชิมันมีสองอันเป็นป๊อกกี้กับเป็นข้าวปั้นก็คือป๊อกกี้เนี่ยก็คือเขาจะให้นักเรียนสองคนน่ะน่าจะแบบมากินป๊อกกี้ทั้งเดียวกันนะนี่เราเดานะแล้วส่วนอีกอันนึงโอนิกิริเนี่ยข้าวปั้นเนี่ยนักเรียนสองคนมาทำโอนิกิริด้วยกันข้าวปั้น
ชิปไปแล้ว
ไม่หมายว่าป๊อกกี้กินให้เราดูหรือว่าเรากินกับแขก
ポッキーのサービスの方はどうやりますか？
ですね、今からポッキーを持ってくるので、
はい。
男の子を2人
うん。
選んでもらって、その2人にポッキーをしてもらうっていう。
ええ。ポッキーをしてもらう。
เฮ้ย
おお。
กินกับแขกเหรอ
これにします。
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
กิน
これにします。
เฮ้ย
อะไรกินยังไงอะไร
เจ๊ตื่นเต้นมากว่ะ
มีนักเรียน3คนนะคะวันนี้ให้เลือกเอาว่าจะเอาใคร2คน
2 人
อะไรวะ
いるので、この中から2 人男の子を選んでもらって。
อะไรวะเฮ้ย
じゃあ3 年生、3年生、2
เอาแล้วไง
はい、そうです。
年生ですよね。じゃあ天塚さんと
はい。
แต่ดู
こちら何さんですか？
菊池です。
菊池さん。
はい。
オッケー、2人で。
อ่ะ
ว้า
ไปดูแต่
วเขาบอกว่าให้กำหนด story ค่ะแบบว่าอยากให้เขาพูดอะไรแนวไหนได้เลย
ได้เลยเหรอสั่งได้นี่
ใช่อย่างเช่นแบบรุ่นพี่ทำอย่างนี้ให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
นี่มันคนหรือหุ่นยนต์เนี่ย
ตายแล้ว
ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะกี่
980
910 เยนเกือบ300
เออ
บาท
เออนะ
เพื่อให้เขากินป๊อกกี้ให้เราดู
คุณต้องเห็นก่อนแล้วจะรู้มันคุ้ม
โอ้โหมันยืนยันเว้ยมันยืนยันเว้ยเอาไม่รู้อ่ะโชว์
ไม่เสียงแข็งมาเลย
มาแล้วมาแล้วป๊อกกี้มาแล้ว
ว้าย
ป๊อกกี้มาแล้วนะทีนี้คุณนักเรียนเขาบอกว่าให้เราอ่ะคิด story คิดบทได้เลยจะให้เขาพูดแนวไหนทำท่าอะไรยังไง
จริงเหรอ
brief มาเลยเขาทำให้หมดเลย
เฮ้ย
แล้วเขาเล่นให้ดู
ใช่
เอาละเอาการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องอะไรดี
เฮ้ย
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ป๊อกกี้แล้วก็จุ๊บ
เจ๋งว่ะ ให้ผมคิดเหรอ
เออ
คุณคิดอ่ะ
ผมจัดให้เลย
อย่าซื้อบะสะนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมเอาแบบพิสารอัครเสนานี
ตีลังกากินป๊อกกี้แมว
ตบจูบโอ้ย รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่คนนู้นเนี่ยเป็นแบบ รุ่นพี่แบบซาดิส
ซาดิ
เป็นแบบ บังคับขู่เข็น
こちらがS でこちらが M で。
โหดร้าย
M で。
อ่า
คนนี้ทำผิดมา
うん。
ไปทำอะไรสักอย่างที่ผิดมาเช่นไปขโมยกางเกงใน
うん。
ของเพื่อนมา
こちらの方は何か悪いことをして、
おー。
うん。
แล้วจับได้แล้วโมโหเลยทำโทษ
เออ
怒って、
怒って。
うん。
เออ
แต่เขาต้องโหดเลยนะ ว้าต้องโหด
ด่า
ทำโทษให้กินแล้วนี่ก็แบบจริงเหรอต้องโดนกินเหรอต้องร้องไห้ด้วย
เอ้ยโอ้ย
泣いて、ごめんなさい、ごめんなさい。
โอ้โห
ไห้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหคุณผู้กำกับมือทอง
แต่สุดทำโทษคือกินป๊อกกี้ท่านเดียวกับฉันนี่
で、最後に同じポッキー食べることに。
จ้างให้กินป๊อกกี้แล้วทำ story ให้ดูบ้าปะเนี่ย
あ
300 บาทอะอะไรวะ
เขาบอกเราถามเขาว่าปกติลูกค้าสั่งให้ทำอะไรยังไงบ้างเขาก็บอกว่ามันก็หลากหลายไม่ซ้ำกันหรอกก็ยกตัวอย่างเช่นอาจจะให้คิด
น้ำตาไหล
story เป็นคนนึงนอนอยู่ในห้องพยาบาลแล้วอีกคนนึงก็เข้ามานะ
กล้องเดิน
Camera
โยอุสตาโต
Action
ねえ、
うん
浮気したでしょ。
うーん。
楓と浮気したでしょ。見たよ俺。
うん。ごめん。ごめん。
浮気したでしょ。
เฮ้ย
いや、なんか、出来心。
いや、知らないしねえよ。
ごめんね。ごめん。
浮気しただろ。
ごめんなさい。
いや、ごめんじゃねえよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ねえ、
เฮ้ย
เฮ้ย
浮気したでしょ。
เฮ้ย
เฮ้ย
ね
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
え、ねえ、聞いてんの？
ごめん。
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
え、
ごめん。
知らねえよ。
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ย
ねえ、
ทำโทษอ่ะ
ไม่เอานะ
キスしたな。
เฮ้ย
楓とキスした。
เอา
inner
ね
inner มาว่ะตาได้อะ
一回だけ。
ไอ้นี่หลบตาหลบตาด้วย
え、ありえないマジで。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
俺の方がお前のこと満足できんだから。
เฮ้ย เฮ้ย
เย็ดเย็ด
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย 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 ตาย ตาย
ตายแล้ว
ตาย
finale
ตาย
เขียน โอ้โห
take เดียวผ่านเถอะ
ฟินมากอะ
ผมให้ take เดียวผ่าน เลยฮะ
Good shot good shot good shot
take เดียวผ่านเลยฮะ
good shot
โอ
ตายแล้วเขินมาก
้ ขนลุกครับท่านผู้ชม
คนลุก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 
ขนลุกเลยฮะ
最高でした。
ขนลุกจริงไม่ต้องใช้ตัวแสดง
นี่คือจบโชว์จบหนึ่ง
โอ้
これで終わりですか？
เมนู
そうです。1 回につき1回。
はい。
実はですね、この二人はこのような演技できますよ。
はい。お、
おお、見たいです、見たいです。
見たい。
อยากดูอยากดูอยากดู
เฮ้ย
え
เฮ้ย เฮ้ย
見たい。
เดี๋ยวนะครับผมว่า
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบทด่วนผู้กำกับเปลี่ยนบทฮะ
โอเค
ผู้กำกับเปลี่ยนบทด่วนฮะ
เอาก็บทตะกี้ก็เล่นกันแล้วไงก็เล่นอีกครั้งให้กล้องดูดิ
ไม่เดี๋ยวมันซ้ำเดี๋ยวมันซ้ำดิ
แดนนี่ ฮู้คุยกับใครอ่ะ คุยกับใคร
เอ้ย
มานี่
ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย นี่โทรศัพท์ผมอะ
แจงจี้ ฮู้แจงจี้ แจงจี้คือใคร
ไม่บอก
แดนนี่แจงจี้คือใคร ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกแจงจี้ไม่บอกแจงจี้ แดนนี่
เฮ้ยเสียดายของ
แดนนี่ แดนนี่
อย่าไปกินมั่ง
แดนนี่ แดนนี่ You know
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
กูลิโก กูลิโกเดส
กลัวแล้วลบทิ้งก็ได้
กูลิโกเดส
ลบทิ้ง
กูลิโกเดส
เดี๋ยวลบทิ้งได้ไหม
อะไร
เดี๋ยวลบ
ไม่ทันแล้ว
contact ทิ้ง
ไม่ทันแล้ว กูลิโก
กลัวแล้ว
You eat together โอเค
ไอ้โรคจิต แดนนี่น้ำตาไหล แดนนี่ร้องไห้ แดนนี่ร้องไห้ ร้องไห้
ไม่ไหว
泣いちゃってる
เย้
โอ้มีน้ำตาด้วยนี่ บอกเขาบอกว่าแปลเลยการแสดงที่แท้จริงน้ำตาต้องออกมาแบบนี้นี่ inner เป็นไง
นี่ inner นะ inner นะ inner
本物の演技だったらですね、涙も出ちゃうんですよ。
ผมขำไม่ไหวแล้ว
ก็นะฮะนี่เห็นว่าให้เห็นว่านักเรียนคนไทยเราทำได้เราไม่ยอมแพ้ชาติไหนอยู่แล้ว เราขอไปอ้วกก่อนเลย ที่โมจี้
เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ เป็นโรงเรียนที่มีความสุขมาก
มีความสุขอยู่คนเดียว
อาจจะทำ เลย
นี่ตอนนี้
ใช่รู้สึกคนเดียวใช่
มีความสุขคนเดียวในวงเล็บด้วย
รุ่นพี่อามาสึกะมาอยู่กับเราแล้วนะ
อ๋อ
よろしくお願いします。
ถามมาสึกะหน่อยครับว่าที่เนี่ยเขามีบริการแบบนี้เปิดมานานหรือยัง
当学園はですね、ちょうど1年と9ヶ月前、
อืม อื
ですね、2011年の、
ม อืม
7月8日に、開校いたしました。
อืมมีมา1 ปี 9 เดือนแล้วค่ะ
ข้าวปั้นกับป๊อกกี้เนี่ยอันไหนรับความนิยมมากกว่ากัน
อืม おにぎりとポッキーどちらの方が人気ですか？
やっぱりポッキーが一番人気ですね。
ป๊อกกี้ค่ะป๊อกกี้ก็จริงๆอ่ะ
กี้มันเห็นภาพกว่าไงมันเร็วปุ๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อเดี๋ยวถามนิดนึงเขามีกฎของโรงเรียนด้วยนะそうですねกับ 校則
ถามเลย
そう、校則。
について教えてください
อะไรบ้างอ่ะ
はい、一応校則がですね、一応5個あって、
อืม มี5ข้อนะคะ
อืม
で、在校生、僕たち男の子には一切触れてはいけませんっていう。
อืม อืม ก็ข้อแรกนะคะห้ามแตะเนื้อต้องตัว นักเรียนชายที่นี่
อ๋อ
ค่ะ
don't touch don't touch โอเคโอเคไอ
ใช่อย่าลวนลามเด็กผู้ชาย
อ่า
で、学園内ではですね、普段皆さん携帯を持ってますよね。
อืม
その携帯で撮っていいものが、飲み物と食べ物だけ
อืม อื
อะไรอ่ะ
ですね。
ก็คือห้ามถ่ายรูปของหนุ่มๆในนี้อะค่ะ ก็คือถ่ายได้แค่ของกินเท่านั้นเอง
で、下校時間は厳守すること。一応みんな時間になったらちゃんと帰りましょうっていう。
อืมเขาบอกว่าเลิกเรียนแล้วก็รีบกลับบ้านนะ ก็คือเท่ากับหมดเวลาแพ็กเกจแล้วก็ให้ bye bye นะ
อ๋อแม่เป็นคนดี
ประมาณนั้น
อ๋อ
ด้วย
เขียนน่ารักเนอะ
เออ
เออเออเออ
และ
อืม
เออ
สี่
次が、持ち込んだものは飲食しない。
ก็ถ้าเกิดว่ามีใครที่เอาของกินมาเองเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ห้ามมากินในนี้
อ๋อ
อ๋อห้ามนำของข้างนอกเข้ามากิน
อืม ใช
อ่าโอ่เคข้อสุดท้าย
で、学園内では、生徒同士、お客さんも在校生もみんな仲良くしましょうっていう、
อืม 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 อืม
それが最後の校則です。
อืมข้อสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนที่นี่แล้วก็แขกที่มาเที่ยวเนี่ยสนุกสนานไปด้วยกันสนิทสนมกันนะคะ
อ๋
อ๋อต้อนรับ
อืม
อ
เพื่อนใหม่เข้าสู่ห้องเรียน
ใช่ประมาณนั้น
โอ
เขาเชื่อของเลยนะว่าที่นี่เขาเรียนจริงๆเขาต้องเชื่ออย่างนั้นเลยนะ
้
อื
เออเขาออกมาจริงๆเนี่ยหน้าตาเขาออกหมดเลยอะ
ม
คนที่มาเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอายุเท่าไหร่ประมาณไหน
一応3つの
อืม
パターンで分かれてて、
มีสามแบบ
はい、BL が好きな女の子、
อืม
はい、または、イケメン、
อืม
かっこいい男の子が好きな女の子を、男の子を目当てに来る子、
อืม อืม อืมอืม
または、こういったコンセプトカフェ
อืม
をあちこち巡ってる子たちが
อืมมีสามแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นเหล่าสาวๆที่ชอบสไตล์ BL
อ
Boy Love ชอบื
อ๋อ
ม
การ์ตูนแนวนี้ชอบอนิเมะแนวนี้อันนี้ข้อหนึ่งนะ
อ่า
ข้อสองก็จะเป็นสาวๆทั่วไปที่ชอบผู้ชายหล่อๆ
อ๋
อ่
อ่า
อ
า
อ่า
แล้วก็ข้อสามนะคะก็จะเป็นบุคคลทั่วไปนี่แหละที่อยากจะมาเที่ยวที่แปลก
handsome guy
อืมและอายุอ่ะอายุ
อืม
ๆเน้นเลวะ
大体ですね、下は中学生、上はもう50代。
はいอืมก็น้อยสุดก็จะเป็นนักเรียนมต้นนะคะ
เฮ้ยมอต้นเข้ามาได้ด้วยเหรอ
เข้าได้ค่ะ แล้วก็ถ้าโตสุดก็น่าจะรุ่น50
ก็ไม่ใช่ผับอ่ะ
60ก็มี
อ๋อ
อ๋อผู้ชายมีมาบ้างไหม
男性のお客さんは
は来ます。
มีค่ะมี
うん。
อืม
いっぱい来ますよ。
อืม
แล้วถ้าแบบลูกค้าแบบไม่จบอ่ะไม่จบอ่ะ
อืม
เออเคยเจอไหมแบบจะลากกลับบ้านให้ได้อะไรอย่างงี้มีไหม
たまにいるけど、そこはみんながうまく帰ろうって言って。
อ๋อ ก็บางทีก็มีบ้างค่ะ แต่ทุกคนก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อม
อื
อ๋อ
กลับนะครับกลับนะครับประมาณนั้น
ม
เขาเคยกินป๊อกกี้วันหนึ่งกี่ครั้งสูงสุด
20ぐらい。
20
20 สตอ
20
ってことは
รี่
うん。
キス20 回したの。
โอ้โห
そうそうそう。
ว้าวต้องจูบ20ทีอ่ะ
โอ้โห้
โอ เครียด
別のメンバーで
เครียดแทน
そう、みんなバラバラでね。
ก็สลับกันจูบคนนั้นคนนี้ที
20
เพราะว่ามันมีหลายคนแล้วแต่เขาเรียก
6,000 บาทนะ กินแค่ป๊อกกี้6,000
อืม
บาทนี่กำไรเห็นเห็นเลยนะ
อืม
เพราะป๊อกกี้ค่าป๊อกกี้ไม่น่าถึงร้อยอะ
ตะกี้เราถามเขานิดนึง
แดกป๊อกกี้
บอกว่าไม่รู้สึกแปลกๆเหรอคือกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันแล้วต้องมาจุ๊บกันเนี่ย
เออ
อืม
เขาก็บอกว่าชินแล้วแหละ
ชินแล้วแหละ
<laughs> ชินแล้ว
เสียและหน้าตาเขา
ไม่
inner เดี๋ยวเขาบอกพยักหน้าเงี้ย
งั้นถามเขาตรงหรือเปล่าว่าเขาคือผู้ชายแท้ๆใช่ไหม
เฮ้ย จะดีเหรอ
ถามได้ไหมอ่ะขอคำถามสุดท้ายเลยแล้วจบเลยแล้วจบรายการเลยขอเลย
มัน ได้ไหมอะ 実際
うん。
บอกเห็นเขาจูบอย่างเงี้ยเออ
男性が好きですか女性が好きですか
さあ、どうでしょう。
ก็บอกยังไงดีนะ
รู้คำตอบอย่างนั้นรู้คำตอบไม่ต้องตอบงั้นไม่ต้องตอบไม่ต้องการคำตอบละ
โอเค
気分最悪いつもの教室、あなたはみんなの人気者。気がつかないのね、私の視線。ちょっとムカつくでもまだダメなの。
เอาว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่แปลกประหลาดสำหรับผมนะ
เป็นการถ่ายทำที่มีความสุขมาก
ฟิน ฟินไหม
ก็โอเคอ่ะ
ถามสิ
หน้าเธอไม่แค่โอเคแล้วแหละ
ถามสิว่าสองคนนี้มีความสุขหรือเปล่า ถามสิพามาเนี่ย
ทำไปได้แล้วมาจับให้เราเล่นกันด้วย
เออ
ชอบตรงนี้แหละ
เอาคุณก็ inner ได้นะ
ผมก็แสดงให้ดู
คุณ inner น้ำตาไหลมาก
มันหัวเราะ มันไม่ไหวคือแบบตกใจด้วยนะแล้วก็แบบโอ้โหมันมาเต็มว่ะ
ไอ้พาจะฟังกู
เฮ้ยแม่งมาเต็มว่ะแต่
มันบทสดเว้ยมันบทสดเว้ย
ชิบหา
มันบทสด
เอ้ยแต่น้องเขาน่ารักจริงถ้าเกิดใครมาญี่ปุ่นก็อยากให้ลองแวะมาดูนะคะเพราะว่านักเรียนเนี่ย เปลี่ยนหน้ากันทุกวันเลยไม่ซ้ำกัน
และที่นี่ก็คือแบบคือจริงๆไม่ต้องมองว่าแบบเป็นสิ่งแบบล่อแหลมอันตรายเลยเพราะว่าเขาไม่มี
ใช่
กดเขาเหล็กเลยกดเขาเหล็กเลยห้ามโดนตัว
จำกัดเลย ใช่ใช่
ใช
ยืน
ใช่
่
ห่างๆอะไรเงี้ยแค่มีโชว์กินปักกี้แค่นั้นเอง
ใช่เด็กมอต้นก็มาได้ค่ะใช่
เหมือนร้านอาหารทั่วไปอ่ะ
ใช่ก็เหมือนเป็น maid cafe คิดอย่างนั้นก็ได้แต่เป็นเวอร์ชันผู้ชายแค่นั้นเอง
อิจินิซัง
คิโม
คิมูจิ
จิ
ขอบคุณ toyota ด้วยนะคร
ขอบคุณนะคะโตโยัต้าหนูฟินมากเลยขอบคุณนะคะมีความสุขม้าก
ับขอบคุณคร บ โอ
โอ้
ร้านอยู่นี่
ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังเรียกร้องผมอยู่เขา
ฮะ
bye bye มาเนี่ย
お待たせいたしました。
โอ้ยโซ
โ
โอ้
โอ
อ
ยชิ
อิชิโม
ชิบุ
คือ
กุนา
รา
นา
เล่
เนะ
เอโมเอโมเอคิ
โมเอโมเอ อิโอ ถ้าผมจะขอไลน์เขาอะไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่าเขาเนียบมากตอนนี้แต่ตอนนี้มันเลิกงานแล้วไงมันหลังโชว์แล้วอะ โอเค
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ พบ vios ใหม่ที่โชว์รูม toyota ทั่วประเทศ All New Vios Have it all.